ใจบอกแล้วจ้า
ครับผม
อาจารย์
ไม่ล้ม ไม่ลืม ไม่ลืม รู้เท่าทันเหตุการณ์ สืบสานภูมิปัญญา หมด ลง ครับวันนี้ มีคณะจากอำเภอเนินสง่านะครับเป็น โรงเรียนผู้สูงวัย ตำบลตาเนิน หรือเทศบาลครับ ตำบลตาเนินเทศบาลตำบลตาเนินนะครับได้มาเยี่ยม พวกเราด้วยจิตไมตรี จากทางโน้น และก็ด้วยจิตไมตรีจากทางนี้ หวังว่าพวกเรา นะครับ ก็คงจะยินดีต้อนรับ คณะนักเรียนจากตาเนินนะครับส่วน ทางตาเนินก็คงยินดีที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ไปด้วยกัน นะครับอันนี้ไม่เด่น อันนี้ไม่ดัง นะครับโรงเรียนช่องสามหมอแต่ทำมาเรื่อยๆ ทำเป็นจิตนิสัย ทำทุกอย่างเพื่อ เขาเรียกว่าเพื่อประชาชนในเทศบาลในตำบลช่องสามหมอนี้นะ